กองทัพบกต้อนรับผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเข้าหารือแม่ทัพภาคที่หนึ่งและแม่ทัพภาคที่สองรับทราบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก่อนส่งทีมสังเกตการลงพื้นที่ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยผลการประชุมหารือระหว่างพลเอกดาโตะโมฮัมหมัดนิซัมจาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียกับแม่ทัพภาคที่สองและแม่ทัพภาคที่หนึ่งในโอกาสนำคณะเดินทางเข้าหารือรับทราบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียได้พบปะหารือกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองณกองบินที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรับฟังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและแนวทางการแก้ไขปัญหา แม่ทัพภาคที่สองได้ชี้แจงถึงมูลเหตุของสถานการณ์ก่อนจะนำมาสู่การสู้รบกันของทั้งสองประเทศ ทั้งในเรื่องของความเห็นต่างเรื่องแผนที่และแนวทางการแก้ไขสถานการณ์โดยฝ่ายไทยยึดแนวทางสันติหากมีปัญหาฝ่ายไทยจะใช้การประท้วงการละเมิดตาม เอ็ม โอ ยู ส่วนฝ่ายกัมพูชาเลือกใช้การวางกำลังทหารและวางทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวารวมถึงมีการใช้มวลชนเข้ามาแสดงออก เชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งสถานการณ์ได้เกิดความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องจนฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจเริ่มการปะทะที่ปราสาทตาเมือนธมหลังจากที่ฝ่ายไทยได้ทำการปิดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนของทั้งสองประเทศ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียได้แสดงความเข้าใจในบริบทของทั้งสองฝ่ายและเสนอให้ใช้กลไกความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาทั้งนี้จากผลการประชุมระหว่างนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้ตกลงร่วมกันในการจัดผู้ช่วยทูตทหารกลุ่มอาเซียนเข้าสังเกตการณ์ในพื้นที่ของไทยและกัมพูชาก่อนการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียยังได้กล่าวอีกว่าในกรณีที่ฝ่ายไทยรู้สึกว่าถูกยั่วยุเสนอให้ใช้กลไกประสานงานผ่านผู้ช่วยทูตทหารไทยมาเลเซียหรือคณะประสานงานที่จัดตั้งไว้เข้าแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายพร้อมย้ำว่าการหยุดยิงจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองประเทศซึ่งมาเลเซียพร้อมจะให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้ฝ่ายมาเลเซียยังสอบถามเรื่องทหารกัมพูชาที่อยู่ภายใต้การควบคุมซึ่งแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าได้ดำเนินการและดูแลอย่างเหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมและจะเร่งส่งกลับภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ และในวันนี้สามสิบกรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่หนึ่งเปิดเผยผลการหารือระหว่างพลเอกดาโตะโมฮัมหมัดนิซัมจาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียกับพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งณกองทัพภาคที่หนึ่งกรุงเทพมหานครโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียกล่าวว่ามาเลเซียพร้อมจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการทำให้เกิดความสงบและสันติสุขในภูมิภาคชายแดนไทยกัมพูชาโดยเตรียมจัดตั้งทีมผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศดาทีมและทีมสังเกตการอาเซียน อาเซียน Monitoring Team เพื่อสังเกตการหยุดยิงและรายงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กลุ่มประเทศอาเซียนได้รับทราบข้อเท็จจริง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเน้นว่าจุดมุ่งหมายคือสันติภาพโดยเสนอสามข้อหลักได้แก่หนึ่งหยุดยิงในทันที สอง ห้ามเพิ่มกำลังทหารและสามเน้นความช่วยเหลือทางการแพทย์พร้อมแนะให้ฝ่ายไทยประสานกับกัมพูชาแบบไม่เป็นทางการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว ในส่วนของแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้สรุปสถานการณ์หลังการหยุดยิงและผลการพบปะกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของฝ่ายกัมพูชาให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียได้รับทราบพร้อมยืนยันว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและยินดีให้การสนับสนุนทีมสังเกตการณ์ที่จะตั้งขึ้นต่อไป